มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอปลายอมพูดความลับลุงพล หมอปลาทนไม่ไหว บุกหาพ่อแม่น้องชมพู่ พร้อมบอกความลับของลุงพล ที่แท้โกหกคนทั้งประเทศค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนต่างให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับคดีน้องชมพู่ที่ตอนนี้ยังไม่สามารถหาตัวคนทำผิดได้นะคะ โดยหลายคนต่างตั้งข้อสงสัยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนร้ายตัวจริงค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหมอปลาพีน้ำฟ้า อุปริยะ แล้วก็พระมหาไพวันได้เดินทางไปที่หมู่บ้านกกอก เพื่อไปพบพ่อและแม่ของน้องชมพู่ ซึ่งได้ไปตามคำท้าของนายอนามัย ซึ่งจะไปตีผึ้งด้วยกัน พร้อมกันนั้นหมอปลายังได้พูดคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่อีกด้วยค่ะ พร้อมยังบอกความลับของลุงพลที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ซึ่งได้เล่าว่าวันที่ไปสาบานนั้นลุงพลปักธูปกลับหัว ซึ่งตอนนั้นก็สร้างความไม่พอใจให้คนทั้งหมู่บ้าน ซึ่งลุงพลบอกไว้ว่าหมอปลาเป็นคนบอกให้ทำ ซึ่งในขณะนั้นหมอปลายอมรับว่าตนเองนั้นเป็นคนบอกให้ลุงพลได้ทำ แต่มาวันนี้หมอปลาบอกว่าไม่จำเป็นต้องปกป้องคนที่ไม่ดีแล้วก็ใส่ร้ายคนอื่นอีกต่อไป ซึ่งหมอปลายังได้บอกอีกว่าไม่ได้เป็นคนบอกให้ปักธูปกลับหัวลุงพลทำเอง แต่ในขณะนั้นหมอปลาต้องช่วยเพราะไม่คิดว่าสุดท้ายลุงพลจะเปลี่ยนไปได้มากมายขนาดนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ